ที่รักค่อยๆลงนะคะ ถอยมาใหม่นะจ้า ที่รัก อะไรเนี่ย ใครเขียนอะไรวะ แป๊บ เช็ดกล้องก่อนนะ ซูมเข้าไปสิคะ ใครมาเขียนอะไรหน้าบ้านเราเนี่ย โอ๊ย ใครหักไผวะ นี่มันคืออะไรกัน ฉันงง มาเขียนอะไรคำกลอนหน้าบ้านฉันเนี่ย เย่เธอ เธอไม่รู้หรอก ฮะ งง ฉันไม่เข้าใจ